คลิปนี้เราแจกหุ่นยนต์ทำความสะอาด TROUVER Robot Finder แบรนด์ใหม่จาก Xiaomi อย่าลืมดูให้จบนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว NEXT TECH กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับดีมครับผม เรายังอยู่กับแบรนด์ TROUVER กันอีกเช่นเคย แต่ที่พิเศษกว่านะครับ วันนี้เราจะมา unbox แล้วก็รีวิวเจ้าหุ่นยนต์ทำความสะอาด TROUVER Robot Finder Z-Generation ที่ทาง Youpin Thailand Store ส่งมาให้เราแกะกล่องเป็นเจ้าแรกกันอีกเช่นเคยครับ ก่อนจะเริ่มแกะกล่องดิมขอแนะนำแบรนด์ TROUVER ให้เพื่อนๆฟังกันอีกรอบนะครับ TROUVER เนี่ยเป็นแบรนด์ใหม่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าจะมีผลิต line product ออกมามากมายเลย ตอนนี้เนี่ยเขาจับมือร่วมกันกับ Xiaomi นะเขาจะเจาะกลุ่มตลาดเป็นคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะทั้งในด้านนวัตกรรมนะครับดีไซน์เราจะเห็นว่าทันสมัยมากดูกล่องดีมันเท่มากสวยมากเลยนะมาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกที่เพื่อนๆต้องรู้เลยคือแบรนด์ TROUVER เนี่ยเขาแพ็คสินค้ามาดีมากครับเพราะเขาแพ็คมาให้ถึง 2 ชั้นครับ ปกตินะครับแบรนด์สินค้า TROUVER เนี่ยเขาจะมีกล่องชั้นนอกครับ เป็นกล่องกระดาษลังสีน้ำตาลแบบนี้ เป็นการป้องกันการเปื้อนการกระแทกจากการขนส่งนะครับ พอเราแกะข้างในเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้กล่องหุ่นยนต์ทำความสะอาดของเรา หน้าตาสวยๆแบบนี้นั่นเองครับผม หลังจากที่เราแกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเจออุปกรณ์ทั้งหมด 5 ชิ้น แล้วก็คู่มือเนี่ยมีด้วยกันอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกเลยคือคู่มือแบบเต็มรูปแบบนะครับ ถ้าเกิดใครจะใช้งานเนี่ยต้องอ่านนะ มีด้วยกันหลายภาษาเลยนะครับ รวมทั้งภาษาอังกฤษด้วย อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็น Starter Guide นะครับ เป็นการดูแลรักษานะครับ แล้วก็การใช้งานแบบเบื้องต้นมากๆมาดูเจ้าตัวหุ่นยนต์ทำความสะอาดของเราเลยดีกว่า ต้องบอกว่าดีไซน์เนี่ยสวยงามแล้วก็ทำมาเนี่ยแข็งแรงมากนะครับ มีการล็อกมุมต่างๆมาให้ด้วย โอเค มาดูไปทีละจุดนะครับ อย่างแรกจุดเด่นของรุ่นนี้ครับ คือเจ้าตัวนี้ก็คือเซ็นเซอร์นำทางแบบ LDS ครับ เป็นการควบคุมทิศทางที่ทำให้เจ้าเครื่องดูดฝุ่นเราเนี่ยฉลาดยิ่งขึ้นโดยมีเทคโนโลยีเป็นชิป ARM Cortex 7 แบบ Dual Core ช่วยในการประมวลผลด้วยสำหรับพลังดูดก็ให้มาถึง 2,000 PA สามารถดูดฝุ่นและก็เศษสิ่งสกปรกใหญ่ๆในบ้านได้สบายๆครับ เทียบกับหุ่นยนต์ใน rate เดียวกันเนี่ย ตัวนี้ให้แรงดูดเยอะกว่าเยอะเลยครับ เพราะตัวนี้ไม่ถึงหมื่นนะ แต่แรงดูด 2,000 PA เนี่ยเทียบกับหุ่นยนต์แล้ว ส่วนใหญ่จะราคาหมื่นกลางๆแล้วนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ ไม่ได้มีดีแค่ดูดฝุ่นครับ เพราะเขายังมีนี่เป็นหัวกวาดนะครับ เพราะฉะนั้นจะปัดเศษต่างๆได้ด้วยนะครับประกอบง่ายๆเลยประกอบที่มุมนี้นั่นเองนะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลย เรียบร้อยครับ นอกจากนี้นะครับ มันยังสามารถ ถูพื้นได้ด้วยครับ เจ้าตัวนี้ให้ความจุถังน้ำมาที่ 270 มิลลิลิตร ตัวผ้าถูพื้นเนี่ยสามารถแกะออกมาถอดไปซักได้นะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้เรื่องความสะอาดนะครับ การเก็บเข้าไปก็ง่ายเหมือนเดิมก็คือสอดเข้าไปมุมเดิมเลยนะครับ แล้วก็พับปิด เท่านี้เรียบร้อยแล้วครับ วิธีการประกอบก็ง่ายๆครับ ดูด้านหลังนะครับ เพื่อนๆจะมีปุ่มเหล็ก 2 ปุ่มนะครับ ให้เรากลับด้านเจ้าตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็สไลด์ลงไปจากด้านหลัง ก็จะล็อกเข้าที่ของเขาเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำความสะอาดคร่าวๆกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเราดีกว่าครับ อย่างแรกนะข้างบนนะครับ จะเป็นที่เก็บฝุ่นของเรานั่นเอง ให้ความจุมา 570 มิลลิลิตรครับ เราจะเจอเจ้าแปรงตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นแปรงที่เอาไว้ทำความสะอาดตามซอกตามมุมเครื่องดูดฝุ่นของเรานั่นเอง สำหรับแง่งนี้นะครับ ไว้ทำความสะอาดขนแปรงตัวดูดฝุ่นของเรานะครับ เรียกได้ว่าผ่านการคิดมาดีเลยแหละสำหรับตัวถังดูดฝุ่นเนี่ยก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ แกะออกมาง่ายมากครับผม ด้านหลังครับจะเป็นตัวกรอง วิธีการแกะนะครับ ถ้าเกิดเราจะเทฝุ่น ให้กดตามลูกศรนี้เทฝุ่นได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครที่ต้องการแกะตัวกรองนะครับ แกะด้านหลังได้ ออกมาล้างได้หมดเลย ตากได้เหมือนกันนะครับ ทำความสะอาดได้ง่ายมาก ประกอบเข้าไป ปิด เสร็จแล้วครับผม เรียกว่าทำมาได้ดีเลยครับสำหรับตัวแปรงข้างหลังเนี่ยเราก็สามารถแกะออกมาทำความสะอาดได้เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีลูกศรใช่ไหมแล้วก็บีบปุ๊บ เราก็จะยกกรอบออกมาล้างทำความสะอาดได้ครับผม อย่างที่2ตัวแปรงตัวนี้เนี่ยเราสามารถถอดออกมาล้างได้เช่นเดียวกันครับสำหรับแปรงตรงนี้นะครับ ใช้ไปนานๆมันชอบมีขนมีเศษอะไรมาติดแล้วมันเอาออกยากใช่ไหมครับ เราก็เอาแปรงที่อยู่ด้านหน้าเครื่องของเราเนี่ยแกะออกมาครับที่ด้ามจับใช้แง่งตรงนั้นเนี่ยขูดออกได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าโหคิดมาได้ดีมากๆเลยครับ ค่อนข้างประทับใจในแบรนด์ TROUVER นะครับ ง่ายมากครับ เรียบร้อยแล้วครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องเชื่อมต่อเจ้าหุ่นยนต์ทำความสะอาดของเรานะครับ กับแอปพลิเคชัน Mi Home กด Add ครับ เราจะเจอ device ที่ชื่อว่า TROUVER Robot LDS นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลย เขาจะให้เราเลือกครับว่าเราจะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่ชื่อว่าอะไร หลังจากที่เราเลือก Wi-Fi แล้วนะครับ กดเชื่อมต่อ ถ้าเกิดเขาเชื่อมต่อกันเสร็จ จะมีเสียงลำโพงจากหุ่นยนต์ทำความสะอาดของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว
The robot and the phone are connected. Please return to the Xiaomi Home app and wait for the network connection to complete.
ทีนี้ครับเราก็รอให้เขาซิงค์ข้อมูลกันให้เรียบร้อยครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็เลือกนะครับว่าหุ่นยนต์ทำความสะอาดของเราอยู่ในห้องที่ชื่อว่าอะไร ถ้าเกิดใครไม่รู้เนี่ยก็คือแอดห้องใหม่ได้เลยนะครับ อาจจะใช้ชื่อว่าห้องนอนก็ได้นะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดเลยนะ ให้เรากด next ต่อไปได้เลยครับ เขาจะให้ตั้งชื่อนะครับ ตรงนี้ขอข้ามไปเลยละกัน กด start ได้เลยครับ ทีนี้เนี่ยในหน้านี้นะครับ เขาก็จะบอกว่า อะไรที่เราควรทำก่อนที่จะเปิดเครื่อง อะไรที่ไม่ควรทำก่อนจะเปิดเครื่องนะครับ อย่างแรกเลยแม้มันจะเป็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดที่ฉลาดนะครับ แต่อย่างน้อยเราก็ต้องเก็บบ้านให้สะอาดประมาณนึง อะไรที่มันเกะกะที่พื้นนะครับ ก็เก็บมันให้เรียบร้อยครับผม และอีกอย่างที่ต้องรู้นะครับ แท่นชาร์จเนี่ยจะต้องมี space รอบข้างนะครับ 0.5 เมตรนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยประมาณ 1.5 เมตร เป็นอย่างน้อย ถ้าเกิดแบตเตอรี่เราต่ำหุ่นยนต์ทำความสะอาดของเราจะกลับเข้าที่ไปชาร์จเองโดยอัตโนมัติ แล้วเราก็เลือกตั้งช่วงเวลาด้วยนะครับว่าจะให้เขา sleep ช่วงเวลาไหนบ้างทำงานเวลาไหนบ้าง อันนี้นะครับเมื่อกี้ดิมไป test มาแล้วนะครับ ก็จะเห็นหน้าตาเป็นประมาณนี้เนาะด้วยความที่ว่าหุ่นยนต์ทำความสะอาดตัวนี้เนี่ยเขามีระบบ LDS แล้วก็มีชิปในการประมวลผลด้วยนะครับ ก็จะทำการสแกนห้องก็จะเห็นเลยว่าบนพื้นมีสิ่งกีดขวางอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับจัดเก็บให้เป็นระเบียบครับผมถ้าเกิดเราพร้อมแล้วนะครับกด Start Clean Up ได้เลย
หลังจากที่เรากด Start นะครับ หุ่นยนต์ทำความสะอาดของเราก็จะเริ่มทำงานทันที ตัวระบบนำทางนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับราคานะ จะไม่มีการกระแทกกำแพงแรงๆให้เราได้เห็นเลยนะครับ ถึงชนเนี่ยก็จะมีระบบของการชนที่ทำได้ smooth มากๆเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบการใช้งานจริงด้วยผงกาแฟกันนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเศษขนมกับเศษมาม่าครับผม จากการใช้งานจริงจะเห็นเลยนะว่า ไม่ว่าฝุ่นขนาดเล็กหรือว่าเศษขนมขนาดใหญ่ ไม่มีปัญหาในการใช้งานเลย การขึ้นพรมก็สามารถทำได้สบายมาก ไม่มีการติดขัด แต่ต้องระวังเรื่องของพรมร่นนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ติดกันลื่น นอกจากนี้ระบบออโต้นะครับ เมื่อขึ้นพรมจะเพิ่มพลังดูดให้อีกด้วย เมื่อเรากดให้เขาเข้าสถานีชาร์จนะครับ การเข้าไปที่สถานีเนี่ยก็ค่อนข้างนุ่มนวลมากๆ ไม่มีการกระแทกเลยครับผม ส่วนตัวนะครับค่อนข้างประทับใจเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเทียบกับราคา
เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ คือเสียงที่ชื่อว่า Standard นะครับ หรือความแรงระดับปกตินั่นเอง มาดูที่โหมด Strong กันบ้าง และถ้าเป็นโหมด Turbo ล่ะ
มาดูโหมด Silent กันบ้าง ความรู้สึกหลังการใช้งานต้องบอกเลยว่าพอเห็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดตัวนี้แล้วเนี่ยอยากได้เอง <laughs> โอ้แต่เก็บไว้ไม่ได้นะครับก็ต้องแจกให้ผู้โชคดีทางบ้านนั่นเองนะครับก็บอกเลยว่ามันทำงานเนี่ยดีมากเสียงเงียบมากนะครับยิ่งเป็นห้องใหญ่ห้องนั่งเล่นเนี่ยเงียบจริงๆสบายมากนะครับหมาปกติเปิดเครื่องดูดฝุ่นใช่ไหมมันต้องเห่าเปิดตัวนี้มันไม่เห่าตกใจมากนะครับค่อนข้างประทับใจแล้วก็เรื่องของพรมเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันข้ามได้จริงๆนะแต่อันนี้บอกไว้เป็นแนวทางนิดนึงพรมเนี่ยต้องมีกันลื่นนะครับบ้านดิมเนี่ยมีพรม2แบบนะครับมีแบบกันลื่นกับอีกแบบนึงไม่มีกันลื่นครับพอขึ้นพรมที่ไม่มีกันลื่นเนี่ยมันขึ้นไม่ได้ครับพรมมันล่นแต่พอไปขึ้นพรมที่มีกันลื่นเนี่ยมันวิ่งได้มันดูดพรมได้สบายเลยการใช้งานทั่วไปบอกเลยว่าประทับใจมากดูดพื้นสะอาดครับแล้วก็ไม่ต้องใช้แรงเราให้เปลืองนะครับถ้าเกิดใครขี้เกียจทำความสะอาดเองหุ่นยนต์ตัวเนี้ยเหมาะแน่นอนนอกจากนี้ยังสามารถถูพื้นได้ด้วยนะแต่ถ้าเกิดใครถูพื้นนะครับก่อนกลับสถานีชาร์จเราต้องเอาแทงน้ำกับผ้าถูพื้นออกมาก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวหุ่นยนต์เราจะช็อตได้นะครับ สำหรับจุดเด่นของหุ่นยนต์ทำความสะอาดรุ่นนี้นะครับอย่างแรกเลยราคาครับผมสเปคเนี่ยระดับหมื่นกลางในราคาแค่ 8,690 บาทเท่านั้นแต่สเปคที่ให้มาเนี่ยจัดเต็มมากเรื่องต่อมานะครับเอาแบบบ้านๆเลยคือทำความสะอาดง่ายครับผมเรื่องที่ 3 เรื่องของการควบคุมทิศทางเราก็ทำงานผ่าน mobile application เนื่องจากมีโหมดให้เลือกเยอะนะครับแล้วก็มีชิปประมวลผลในตัวนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยง่ายแล้วก็แม่นยำมากครับเรื่องที่ 4 ครับการดีไซน์ออกมาได้ดีมากทั้งการใช้งานนะครับแล้วความสวยงามสำหรับสิ่งที่ขัดใจนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะเทียบกับเพื่อนๆครับตามสเปคหมื่นกลางเนี่ยต้องบอกว่าแอบให้มันน้อยไปนิดนึงนะครับ 2,600 มิลลิแอมเท่านั้นเองแต่การใช้งานเนี่ยก็ประมาณ 90 นาทีถือว่าใช้ได้อยู่ครับเรื่องที่2นะครับเรื่องรอยขนแมวด้วยความที่ว่าด้านบนเนี่ยเป็นพลาสติกแบบเงา มันเกิดรอยนิ้วมือได้ง่ายแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวเนี้ยเพิ่งแกะออกมาครับพลิกไปนิดนึงเองแต่เป็นรอยขนแมวแล้วเช็ดไม่ออกด้วยนะครับอันนี้ถ้าเพื่อนๆซื้อไปต้องระวังนิดนึงนะแต่ปกติเราก็ปล่อยมันดูดฝุ่นอยู่แล้วคงไม่ได้แตะอะไรมันมากหรอกเพราะฉะนั้นมองข้ามจุดนี้ไปก็ได้ครับ และนี่ก็คือการ unbox นะครับ แล้วก็รีวิวคร่าวๆของหุ่นยนต์ทำความสะอาด TROUVER Robot Finder แบรนด์ใหม่ในเครือ Xiaomi ครับผมสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านมือใหม่นะครับ หรือใครที่ไม่อยากทำความสะอาดบ้านเองนะครับ ไม่ชอบเสียงดูดพื้นดังๆนะครับ ไม่ใช่แค่ดูดฝุ่น ไม่ใช่แค่กวาดพื้นนะ มันยังถูพื้นได้ด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครกำลังมองหาหุ่นยนต์ทำความสะอาดนะครับ ดีๆสักหนึ่งตัว แต่มีงบประมาณไม่เกิน 10,000 แล้วก็ดิมแนะนำให้มองเจ้าตัวนี้ไว้เป็น 1 ตัวเลือกครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชัน Shopee นะครับ ชื่อร้านว่า Youpin Thailand Store ครับผม นอกจากนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้นะ มีโค้ดแจกกันด้วยนะครับ เป็นโค้ดลดราคาพิเศษสำหรับแบรนด์ TROUVER เลย ที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้หุ่นยนต์ทำความสะอาดตัวนี้นะครับ ตัวที่ดิมรีวิวไปแบบฟรีๆเลย
ทำตามดีมได้เลยครับ ดีมมีแจก 1 รางวัล อย่างแรกครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Shopee ครับ search ร้านที่ชื่อว่า Youpin Thailand Store ครับ จากนั้นกดติดตามแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วเอามาพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับ ว่าทำไมถึงอยากได้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้ไปครอง คอมเมนต์ที่ถูกใจทีมงานที่สุดนะครับ เราจะประกาศผลทาง Facebook และติดต่อไปทาง Inbox นะครับ ถ้าเกิดใครนะครับดูคลิปแล้วถูกใจนะครับ ชอบนะครับ อยากได้ของฟรีแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจของเราไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย